โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่องส่องการ์ดอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กันใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ กับการรีวิว deck Minotaur นั่นเอง อันนี้มาตามคำเรียกร้องนะครับผมของท่านผู้ชมนะครับผมบอกว่าเอออยากเห็นโครง deck นี้จังเลยนะครับว่า ถ้าอธิบายเป็นคลิปแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่า <laughs> ตัวผมเองนะครับมาไม่เคยเล่น deck นี้นะครับ พอดีมีมีน้องที่เคยเล่นกันสมัยแบบโอ้ตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ ได้เคยเล่น deck นี้ไว้ครับ ก็พอจำคอนเซปต์ได้คร่าวๆนะครับผมก็เล่นง่ายนะครับ ผมเป็นเกมทำเกมตีนั่นเองนะครับผมแต่พอดีว่ามีตัวใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมเราไม่รู้ว่าคอนเซปต์ตัว deck นี้พัฒนาไปทางไหนบ้างนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมไปดูเทคตัวใหม่กันเลยดีกว่านะครับโอเคไป ก็อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมตัวล่าสุดเลยที่มาเติม deck Minotaur นะครับเป็น Minotaur Warlord The Awakening นะครับเป็นทอ monster ธาตุไฟเลเวลสาม เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสองหน่วยอ่า Attack สิบสี่ Defense แปด Speed สี่นะครับอยู่ในชุด Awakening ล่าสุดนะครับผมอ่ามี ability เข้ามาครับบอกว่าสามารถแสดง name Minotaur หนึ่งใบในมือเรานะครับจากนั้นเลือกหนึ่งอย่างนะครับ ability เนี้ยสูญเสียโดย พี เอ ไม่ได้ด้วยนะครับให้เลือกอันที่หนึ่งครับบอกว่าไล่ฟรี name Minotaur เลเวลสามที่ไม่ได้ชื่อการ์ดใบนี้หนึ่งใบในมือหรือในกองเราโอ้ลงสู่สนามปุ๊บแล้วกระตุกเลเวลสามเข้าสนามนี่เถื่อนมากเลยนะอ่าอันที่สองครับบอกว่า seal หนึ่งใบ attack ลบสามตาม name Minotaur ในสนามและหรือในชายเรา Infinity Turn นะครับยกเลิกไม่ได้ด้วยนะครับผลลบนี้นะฮะก็โอ้โหเป็น ability เข้ามาที่จะในเรื่องของการตั้งบอร์ดก็ได้หรือจะทำเกมบุกก็ได้นะครับในการเลือกเนาะมีเงื่อนไขนะครับผมก็คือบอกว่ากรอบสีฟ้านะฮะ การ์ดใบนี้อยู่ในสนามหรือในชายนะครับผมคริสมิโนทอร์นะครับผมฝ่ายเรานะครับ Attack บวกห้าป้องกันวิกทัศนะครับและไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับกับลมนะครับผมเออและไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้กับลม เดี๋ยวนะออกแบบมาให้ไฟกับลมได้แบบ อ่าโอเคไม่ตายเลยว่างั้นเถอะนะครับเป็น ability ที่ถูกยกเลิกไม่ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มี ability ที่สองครับถัดลงมาด้านล่างในช่องเงื่อนไขนะครับผม Asterion เนาะ Asterion นะครับ The Minotaur นะครับฝ่ายเรา Attack บวกหกและ ability สูญเสียไม่ได้นะครับผมอ่าแล้วก็ ability ของการ์ดใบนี้เนี่ยสูญเสียไม่ได้ด้วยอีกเช่นกันนะครับผมคือแบบ โหดร้ายในโหดร้ายนะครับผม สองชื่อนี้นะครับระหว่างคริสมิเนทอร์แล้วก็แอสตรอนนะครับผมเดอะมิเนทอร์เนี่ยเป็นตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวเราขยับไปดูชื่อต่อๆไปกันนะครับอ่ะไปดูของคริสมิเนทอร์ก่อนเลยอ่านี่ครับผม อ่าเป็น monster นะครับเลเวลสองนะครับผมแล้วก็ค่าไล่สองค่าโจมตีเพียงหนึ่งเท่านั้นนะครับ Attack สิบ Defense เก้า Speed สี่นะครับมีท่ารวมร่างหนึ่งท่าครับบอกว่ารวมร่างไฟหนึ่งใบนะครับ Attack จะเป็น สิบสามนะครับ เอ็ม พี ค่าโจมตีสองหน่วยเท่านั้นนะครับผมแล้วก็มีเอ่อ ability ครับทั้งหมดเลย Alone นะครับต้องบอกว่าเมื่อมีการ์ดใบนี้ใบเดียวในสนามนะครับผมก็คือ Attack จะบวกตาม monster ธาตุไฟในชายเรานะครับผมและ ยกเลิก ability field ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม เป็นเทคที่ผมมองว่าการยืน alone เนี่ยคือมันก็วัดใจนะ ถ้ายืนค้ำได้ก็ดีนะครับ แต่ถ้ายืนไม่รอดก็บินเลยเกมนั้นพังนะครับผม มี ability ถัดมาครับบอกว่าการ์ดใบนี้ป้องกันการถูกทำลายจากการต่อสู้กับซิลที่รวมร่างนะครับ ไม่ตายกับซิลที่รวมร่างโหดมากนะครับผม แล้วก็มี ability รองสุดท้ายครับบอกว่าตราบที่เรามีเลเวลในชายมากกว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ การ์ดใบนี้บวก Attack สี่ นะครับผม ก็ต้องบอกว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ด promo นะครับ ชุดเก่านะ ชุด Treasure นะครับ number ที่ สองเก้าเจ็ด นะครับผมเอ่อออกมาในช่วงแรก ๆ นี้ต้องบอกว่า Cliff Minotaur ไม่รู้จะเอามาใส่ deck ทำไมนะครับผม แต่หลังจากที่มีตัวเสริมนะครับผมในเรื่องของ Minotaur Warlord ออกมาเสริมเนี่ยครับก็คืออยู่ในสนามจะได้บวกบวก ห้า จุดนะครับผมแล้วก็ป้องกันเวกทัสไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้กับธาตุลม อ่าก็ทำให้ Cliff Minotaur นะครับมี Attack มี Power อัปเกรดขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมก็คือลงมาตัวเดียวแล้วก็มี Minotaur Warlord เนี่ยครับก็จะยืน Attack สิบห้า กันเลยนะครับเป็นตัวค้ำเกมได้ด้วยอ่ะดูดีครับผมขยับไปตัวถัดมาครับป้า อ่า Astron นะครับผม The Minotaur นะครับผมอันนี้แหละครับเป็นชื่อที่อ่า Minotaur Warlord เนี่ยครับ support ด้วยนะโอเค เป็น monster ธาตุไฟเลเวลสาม เอ็ม พี ค่าไล่สามค่าโจมตีสอง Attack สิบ Defense เจ็ด Speed สามนะครับมีท่ารวมร่างด้วยกัน สองท่าด้วยกัน ท่าแรกครับรวมร่างไฟหนึ่งใบ Attack จะเป็น สิบสอง นะครับผมโจมตีสามนะครับผมค่าโจมตี สาม หน่วย แล้วก็รวมร่างกับ monster ธาตุไฟและบวกกับไฟนะครับผม Attack จะเป็น สิบสาม นะครับการโจมตีสามารถหวดได้ถึง สาม ครั้งนะครับผมแล้วก็ เอ็ม พี ค่าโจมตีนี่ก็คือ สาม หน่วยนั่นเองอ่า เป็นซิลที่มี ability ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มี skill นะครับ ability อันแรกบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้เข้ามาในสนามนะครับ สามารถทิ้ง monster ธาตุไฟหนึ่งใบในมือเรานะครับผมจากนั้นแสดง name monster ไม่ใช่ name นะครับ เป็นเผ่าเลย จากนั้นแสดง monster นะครับธาตุไฟที่ไม่ได้ชื่อการ์ดใบนี้หนึ่งใบในกองเราที่มีเลเวลสามนะครับผมแล้วนำขึ้นมือจากนั้นเราจั่ว mystic card หนึ่งใบ เป็นตัวลงมานะครับยอมทิ้งพวก หนึ่ง ตัวนะครับผมแล้วก็สามารถได้ search เลเวลสามนั่นเอง ต้องบอกว่าในเรื่องของการทิ้งเนี่ยรับรองได้ว่ามันไม่มีตัวที่ถูกทิ้งเปล่าๆแน่นอนครับสำหรับ deck Minotaur อ่ะไปดู ability ถัดมาครับบอกว่า monster ธาตุไฟนะครับใบอื่นทุกใบในสนามฝ่ายเรานะครับที่มีเลเวลสามนะครับ Attack บวกสาม เอ็ม พี ค่าโจมตีปกติที่ไม่ใช่ท่าโจมตีอนะครับผมเท่ากับสองนะครับสนามเรานะครับก็คือบัตรการ์ดใบนี้อยู่ในสนามเนี่ยทำงานเพียงสองบวกหนึ่งนะครับผมต่อให้มี สอง ใบหรือมากกว่านะครับ ability นี้จะทำงานแค่ใบเดียวนะครับผม อ่าและ ability ที่ สาม ครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ต่อสู้นะครับสามารถนำ monster ธาตุไฟหนึ่งใบในมือเราที่มีเลเวลสามเข้ามาในสนามนะครับจากนั้นการ์ดใบนี้บวก Attack ตาม Attack ปกติของซิลนั้นนะครับผมหนึ่ง turn พระเจ้านะครับผมถ้าเราโยน Attack สิบ เข้ามานะครับผมก็ก็คือ Astron ตัวนี้ก็คือจะบวก Attack สิบก็นั่นเลยทีเดียวนะฮะได้สเปรย์พวกกันรัวๆนะครับผม คือเถื่อนมากนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกเลยคือ ability ที่ สอง ที่บอกว่าปรับค่าโจมตีนะครับ อันนี้จริงๆ monster ไฟใบอื่นนะครับก็คือโยนโยนเทคครับให้กันและกันอะไรประมาณนั้นนะแบบทำให้ค่าโจมตีเนี่ยลงมาเหลือแค่ สอง ด้วยนะครับผมก็เถื่อนดีนะฮะใช้ได้เลยนะครับอ๋ออีกนิดนึงนะครับเทคเมื่อต่อสู้นะครับที่บอกว่าสามารถต่อสู้และนำเลเวลสามเข้ามาในสนามได้เนี่ยเกิดขึ้นแค่ หนึ่ง ครั้งต่อ sub นะครับผมเถื่อนๆเลยแค่นี้ก็เถื่อนแล้วนะครับแต่อีกนิดนึงนะครับอ่านให้ละเอียดนะครับผมเขาบอกว่า หนึ่ง ครั้งต่อ sub ก็จริงนะครับแต่ไม่ได้ระบุนะว่าชื่อการ์ดใบนี้ หนึ่ง ครั้งต่อ sub นะครับผม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีอ่าแอสตรอนตัวนี้ Minotaur เนี่ยครับสามตัวเราประกาศโจมตีหมดเลยทั้ง สาม ตัวนะครับเราก็จะได้ไล่ทั้งหมด สาม คนเลยอ่านะครับผมเพราะการ์ดใบนี้บอกว่า ability หนึ่งตัวเนี่ยทำงานแค่ หนึ่ง ครั้งต่อ sub แต่ไม่ได้บอกว่าชื่อนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมี สาม ตัวก็ทำงาน สาม ครั้งเลย โอเค ตามนั้นจ้าขยับไปดูตัวถัดมาครับแม่โคโรโดเหรอ The Minotaur Warlord นะครับผมมอน monster นะครับ คนนี้เป็นเลเวลสาม เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสอง Attack สิบสาม Defense สิบเอ็ด Speed สาม ไม่มีท่ารวมร่างนะครับ คนนี้อยู่ในชุด Heaven Tier นะครับผม หลายคนบอกโอ้อยู่ในชุดที่หายากน่าดูนะครับผมต้องบอกว่าชุดนี้นะฮะไปตามหากันได้ใน Galaxy Galaxy Box นะครับผมอ่าตามนั้นเลย มี ability เข้ามาครับ บอกว่าสามารถให้ name Minotaur อื่นหนึ่งใบ Attack บวกสี่และไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้หนึ่ง turn ยกเลิกไม่ได้นะครับผมนี่ถ้าทำ combo กับอ่าตัวแอทรอนนะครับผมก็สามารถแบบตีสเปรย์นะครับกระโดดโคลาโดลงมาได้เนี่ยคือแบบได้ Attack บวกสี่ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับผมก็เถื่อนมากปั๊มพลังใหญ่เข้าไปอีกนะฮะแล้วก็ ability ที่ สอง ครับบอกว่าเมื่อ name Minotaur ฝ่ายเราต่อสู้ซิลที่ต่อสู้ด้วยนะครับ Attack ลบสองเอ่อเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะครับผมโอ้โหลงมาปั๊มพลังให้พวกไม่ว่านะครับผมสั่งลบฝั่งตรงข้ามอีกเถื่อนมากๆนะครับผมแล้วก็มี skill ครับล่างสุดบอกว่า Sacrifice นะครับผมธาตุไฟหนึ่งใบนะครับผมไล่ฟรีคลิฟมินอทอหนึ่งใบในมือหรือในกองนะครับจ่ายเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับแต่แน่นอนครับต้องมีการ Sacrifice Sacrifice ก็เหมือนการสังเวยเนาะถูกทำลายไปนะครับผมผลจาก Cap Sacrifice นะครับซิลที่ถูก Sacrifice เนี่ยจะกลายไปเป็นซิลที่ตกไปในชายเลยนะครับผมก็คือต้องนำลงชายนะจ๊ะเหมือนตายเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่าแต่แน่นอนครับ deck ไฟนะครับไม่มีอะไรตายฟรีแน่นอนต้องไปดูตัวต่อไปครับมาอันนี้โซนบนหมดแล้วลองมาดูโซนล่างครับ Minotaur Commander นะครับผมเป็น monster นะครับผม เอ็ม พี ค่าไล่สามค่าโจมตีสองธาตุไฟเลเวลสาม Attack สิบสาม Defense สิบเอ็ด Speed สามนะครับมีท่ารวมร่างด้วยกัน สองท่านะครับผมหนึ่งเลยก็คือรวมร่างธาตุไฟนะครับ Attack จะเป็น สิบห้า ค่าโจมตี สอง หน่วย อันที่ สอง ครับรวมร่างเนมินทอร์และบวกไฟ หนึ่งใบครับ Attack จะเป็น สิบสอง การโจมตีเป็น All เอ็ม พี ค่าโจมตี ห้า หน่วยนั่นเองนะครับผมตามนั้นเลยจ้าอ่ะขออภัยครับพอดีเมื่อกี้สายโทรศัพท์เข้าโอเคอ่ะไปต่อกันที่ ability ครับ ability บอกว่า Victus นะครับผมถ้ามีเนมินทอร์อื่นในสนามนะครับผมในสนามเรานะอ่าก็คือจะมี ability Victus นั่นเองนะครับ Victus ก็คือการโจมตีจุดอ่อนนะครับผมพยายามย้ำให้ทุกคลิปนะครับเนาะ ability ที่ สอง ครับบอกว่าเนมินทอร์อื่นฝ่ายเรา attack บวกสอง defense บวกหนึ่ง speed อ่าลบหนึ่งนะครับผมเป็นมินทอร์ที่ปั๊มพลังได้นะครับแต่ความเร็วในการวิ่งเนี่ยก็จะช้าลงนั่นเองโอเคนะครับผมแล้วก็มี skill นะครับผม skill บอกว่านำซิลเนมินทอร์หนึ่งใบในชายเราเข้ามาในสนามนะครับแล้วก็เมื่อครบหนึ่ง turn นะครับผมถ้าซิลนั้นยังอยู่ในสนามแม้เป็นซิลรองรวมร่างนะครับอ่า sacrifice ซิลนั้นนะครับผมอ่า skill นี้ต้องใช้ที่ attack line นะครับแล้วก็จ่าย เอ็ม พี สามหน่วยนั่นเองอ่าโอ้เป็นการกระตุกกลับมานะครับผมสามารถทำเกมบุกได้รัวๆอ่ะจ่ายสาม เอ็ม พี กระตุกเข้ามาแล้วก็หาตีอะไรประมาณนี้ครับเถื่อนเลยใช้ได้ฮะอ่ะไปดูตัวถัดไปครับผมเป็นไบซันมินทอร์ครับผม เป็น monster นะครับธาตุไฟเลเวลหนึ่งนะครับ เอ็ม พี ค่าไล่หนึ่งค่าโจมตีหนึ่ง Attack เก้า Defense เจ็ด Speed สาม เท่านั้นนะครับผมอยู่ในชุดทาร่าซาก้าสองนะครับผมเหมือนกับใบที่แล้วเลย มีท่ารวมร่างหนึ่งท่าครับบอกว่ารวมร่างไฟนะครับ Attack จะเป็น สิบเอ็ด การโจมตีครับใช้ เอ็ม พี เพียง สอง หน่วยนะครับผมมี ability ด้านล่างครับเป็น ability ทั้งหมดเลย ability อันแรกครับเป็นซิลใบรองนะครับผมให้กับ Name Minotaur Level สอง ขึ้นไปนะครับผมซิลนั้นจะได้รับ Attack บวกสามนะครับผมแล้วก็ Speed ลบหนึ่งแล้วก็ยกเลิก ability ของซิลฝ่ายตรงข้ามด้วยเถื่อนว่าใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มี ability ล่างสุดครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ตกชายจากสนาม สามารถนำซิลไม่เกินไม่เกิน สอง ใบฝ่ายตรงข้ามไปที่ Attack Line นะครับผมนี่ไงครับควรโดน sac แต่จริงๆจะควรโดน sac หรอ เมื่อตกชายจากสนามกระตุก สอง ใบไปที่ Attack Line จริงๆผมมองว่ามองว่า ability แอบสวนทางกันครับ ก็คือเป็นทั้งใบรองก็ได้นะครับผมคือควรจะไปเป็นใบรองให้กับเลเวลสองขึ้นไปซะมากกว่านะครับผม <coughs> ก็ประมาณนั้นเลยครับ ไม่อยากให้น้องตกชายนะครับผมแต่ถ้าเป็น ability ที่พลาดท่าแล้วตกชาย นะครับผมได้นำซิลฝ่ายตรงข้าม สอง ใบฝ่ายตรงข้ามมาที่ Attack Line ก็ดีนะทำเกมบู๊ต่อได้เลยอ่ะครับผมแต่อยากให้ ability นี้มันแยกกันนิดหน่อยเท่านั้นเองครับโอเค ไปดูตัวถัดไปครับ Crimson Minotaur ครับผมเป็น monster ธาตุไฟเลเวลหนึ่งนะครับ เอ็ม พี ค่าไล่หนึ่งค่าโจมตีหนึ่ง Attack เก้า Defense เจ็ด Speed สามนะครับผมคนนี้ก็อยู่ในชุดเทอร่าซาก้าสองเช่นกันอ่ามีท่ารวมร่างนะครับผมก็คือรวมร่างกับไฟ หนึ่ง ตัวนะครับ Attack จะเป็น สิบเอ็ด นะครับ เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง หน่วยนะครับผมแล้วก็มี ability ทับ support แบบเฉพาะตัวด้วยนั่นก็คือเอ่อ Astron นะครับผม The Minotaur ไฟเรา Attack บวกสามและยกเลิก ability ซิลฝ่ายตรงข้ามนะครับผมโอ้เถื่อนมาก ก็คือเป็น deck ที่อารมณ์เหมือนครับให้ปั๊มปั๊มอยู่ตัวเดียวเลยนะครับคือเถื่อนจริงๆนะครับผมแล้วก็เงื่อนไขครับบอกว่าใน deck เรานะครับไม่มีเอ่อ Therion นะครับผมเลเวลหนึ่งนะครับผมอ่าบังคับเลยเนาะว่าต้องเล่นมินอทอร์ล้วนๆอ่าประมาณนั้น เอาแต่ต้องเป็นมินเอ่อ Therion เลเวลหนึ่งนะครับแต่ใส่เลเวลเอ่อ Therion เลเวลสองก็ได้อะไรประมาณนั้นเนาะอ่ะ ability บอกว่าเข้ามาครับสามารถแสดง name มินอทอร์หนึ่งใบ ที่ไม่ใช่ชื่อการ์ดใบนี้นะครับผมหนึ่งใบในกองเราขึ้นมืออ่าเป็นตัวลงมาแล้ว search หาของนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี ability ครับบอกว่าเมื่อไฟฝ่ายเราตกชายจากมือหรือการการ sacrifice นะครับผมเราจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมโอ้ถ้าเห็นการตกนะครับผมโดยการจากมือหรือ sacrifice นะครับผมก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับผม โอ้แหม่เรานึกว่าแบบจะแบบมีการคงกระพันซิลอะไรอย่างเงี้ยประมาณแบบว่าถ้าถูก sac แล้วยังคงอยู่ในสนามนะครับแต่จริงๆแล้วเท่าที่ดูก็คือไม่ไม่มีนะครับผมก็คือลงมาได้จั่วเนาะอ่ะยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับไปต่อมองแต่กล้องไม่ได้ดูการ์ดอ่า Bull Minotaur นะครับผมเป็น monster ธาตุไฟเลเวลหนึ่งนั่นเอง เอ็ม พี ค่าไล่หนึ่งค่าโจมตีหนึ่งครับ Attack ห้า Defense ห้า Speed สามนะครับผมอ่าซิลใบนี้อยู่ในชุด Exodus สามนะครับเป็นเพียง uncom เท่านั้นเอง เป็น common นะครับผมอ่ามีท่ารวมร่างครับก็คือบวกไฟหนึ่งใบนะครับ Attack จะเป็นเก้า เอ็ม พี ค่าโจมตีสองหน่วยนะครับผมแล้วก็มี Ability ครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ตกชายจากมือหรือการ Sacrifice โดย Minotaur ฝ่ายเรานะครับสามารถนำซิลนี้นะครับผมเข้ามาในสนามได้นะครับผมหนึ่งครั้งต่อ sub turn เย่ผมเจอแล้วคนที่ถูก sac แล้วไม่ตายนะครับผมคนที่ถูกทิ้งแล้วไม่ตายโคตรเก่งอ่า แล้วก็มี ability เอ่อที่เป็น condition ด้วยนะครับ ก็คือ name Minotaur ในสนามและในชายเราสามใบขึ้นไปนะครับ ability ด้านล่างถึงจะเกิดนะ ก็คือ seal name Minotaur ฝ่ายในสนามฝ่ายเรานะครับ attack จะได้บวกหนึ่งครับผม แล้วก็ Minotaur Butler เหรออ่าฝ่ายเรา Attack บวกสาม Speed ลบสองและป้องกันการทำลายจากการสวนกลับนะครับ มีสอง สองใบวกหนึ่งเท่านั้นนะครับผม ต้องบอกว่าตัวนี้ผมหาไม่เจอ ไม่ไม่น่าจะได้ใช้แล้วมั้งเป็นซิลยุคเก่าใช่ไหมครับ น่าจะประมาณนั้นเนาะโอเคนะฮะ ก็ตามนั้นครับ อันนี้ก็ข้ามไป แล้วก็ถ้าเราดูผิวเผินนะครับผมก็คือเนมินาทอร์ครับ ถ้าไม่นับตัวเอ่อเจ้า Minotaur Butler นะครับที่ผมไม่ไม่ได้มีการ์ดมาแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะได้จำนวนทั้งหมด ยี่สิบแปด ใบนะครับผม ซึ่งอีก สอง ใบที่ผมไม่รู้จะใส่อะไรนะครับ ผมก็เลยเลือกใส่ตามนี้ครับ นี่ Warfare นะครับผม Angel of Warfare นะครับผมเป็นธาตุไฟนะครับเลเวลสองเป็นเผ่า ดี วาย เอ็ม พี ค่าไล่สามครับ ค่าโจมตีหนึ่ง Attack แปด Defense เจ็ด Speed สามนะครับผมอยู่ในชุด Merisia สามนะครับผม จริงๆ ต้องบอกว่า Angel of Warfare เนี่ยมีมี art promo ด้วยนะครับผมหา promo น่าจะง่ายกว่าหา Merisia สามนะ <laughs> โอเคนะครับผมมีท่ารวมร่างครับ รวมไฟหนึ่งใบ Attack จะเป็น สิบ ค่าโจมตี สาม หน่วยไม่เอาไปตีแน่นอนผมคนหนึ่งไม่เอาไปตี แล้วก็มี skill ครับบอกว่าทิ้งการ์ดใบนี้ในมือผู้ใช้ skill นะครับแสดง Mystic Card ประเภท relic หนึ่งใบในกองนะครับผมของผู้ใช้ skill เองนะครับนำขึ้นมือเมื่อมีไฟใบอื่นในสนามนะครับ ฝ่ายผู้ใช้ skill จ่ายเพียงศูนย์นะครับย่อ skill ก็คือศูนย์ทิ้งนะครับผมแล้วก็สามารถนำ Mystic ประเภท relic ขึ้นมือได้จากกองเท่านั้นเองโอเคตามนั้นจ้ะ วับ อ่ะเท่าที่ดูนะครับผมในเรื่องของการโจมตีหรือการสเปรย์พวกนะครับผมอาจจะต้องเน้นไปทางเน้นมาทาง Astral นะ Asterion นะไม่รู้ผมอ่านออกรวมๆอย่างนี้แล้วกันเนาะอ่ะก็จะเน้นไปทางเจ้าตัวเนี้ยครับทำเกมฟาดนะครับผมเมื่อตีครับก็จะได้ไล่นั่นเองนะครับผมโอ้เถื่อนนะเมื่อตีได้ไล่นะครับผมแล้วก็สามารถไล่พวกเลเวลสามถูกไหมครับถ้าเราลงพวกนี้มา add ability ก็สูญเสียไม่ได้ด้วยนะครับผมโจมตีสั่งไล่เนาะอ่านะครับผมแล้วก็ถ้าไล่เป็นเจ้าโคลาโดเนี่ยครับก็คือจะทำให้ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ได้ด้วยนะครับผมคือเก่งมากอ่ะ อืมแต่เท่าที่ดูเนี่ยครับ ตัวตีของเกมนี้ทำเกมเนี่ยมีไม่กี่ตัวนะครับถ้าเอาให้ยกยอดจริงๆเนี่ยผมยกยอดให้แค่สองตัวนี้เอง คริสเมนทอร์กับแอสตรอนนิวเตอร์ทอร์นะครับผมอ่ะก็ประมาณนั้นนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่ออกมา support ability ให้กับ สอง คนนี้ซะส่วนใหญ่นะครับผมที่เหลือก็เป็นเกมที่ protect นะครับผมต้อง protect กันเพียวๆนะครับผมอ่าอย่างที่บอกเลยครับถ้าเป็นซิลยุคเก่าเนี่ยจะยังไม่มีตัวใหม่ก็คือตัวนี้ถูกไหมครับตัวนี้เนี่ยออกมาเนี่ยเป็นตัวปั๊มพลังกันแบบชัดเจนมากนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่สามารถเตรียมพร้อมหรือพร้อมทำเกมบุกได้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นการจัด deck นี้เนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยยากหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าใช้ของที่ต้องบอกว่าเป็นของที่มีอยู่เกลื่อนนะครับผมแต่อย่างที่บอกเลยครับสำหรับผู้เล่นที่เข้ามาซื้อของใหม่ในยุคนี้ครับผมก็คือแบบมาอยากจัด deck เนี้ยใหม่เลยในการเปิดบล็อกอาจจะไม่มีในชุดของเทอร่าซาก้าสองนะครับเฮเวนเทียอะไรพวกนี้ครับคือค่อนข้างลำบากแต่ผมเชื่อว่าซิลพวกนี้ครับถ้าไม่เน้นฟอยล์นะครับเน้นเป็นใบธรรมดาเนี่ยผมเชื่อว่ามีตามร้านแบบเกลื่อนกลาดนะครับผมต้องบอกว่าเกลื่อนกลาดกันเลยจริงๆเพราะว่าเนี่ยขณะที่บ้านผมยังมีเกลื่อนกลาดเลยนะครับผมผมยังแค่ต้องตามแค่มีแค่ตัวใหม่กับตัว promo เท่านั้นเองนะครับที่แบบจะต้องเติมเพิ่มเติมนะฮะอ่าก็ เนี่ยแหละครับคอนเซปต์ของ Minotaur ต้องบอกว่าเป็น deck ที่ตีไม่คิดชีวิตนะครับถ้าไม่ได้ตีก็จะแพ้เอานะครับผมแต่ในเรื่องของการทำเกมตีนะครับก็ต้องเตรียมพร้อมสักนิดนึงว่าเมื่อตีแล้วจะไล่ใครดีที่เป็นเลเวลสามนะครับผมการตั้งเกมมองว่าไม่ยากเลยนะครับต่อสู้ตีโจมตีปุ๊บได้ไล่พวกนี้คือเถื่อนมากๆเนาะต้องสูญเสียเท่านั้นนะครับผมถ้าไม่สูญเสียก็ก็ไล่อยู่อย่างนั้นอ่ะอ่าตามนั้นเลยจ้ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเท่าที่ดูแล้ว Minotaur เนี่ยก็คือดูแล้วไม่มีอะไรมากนะครับผมใครสงสัยเอฟเฟกอะไรนะครับผมก็ลองถามกันดูในใต้คอมเมนต์นะครับผมอ่าเพราะว่าผมก็จัดเท่าที่ผมทราบเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ